สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ TFEX 101 รายการที่จะมาเล่าคำศัพท์เกี่ยวกับการเทรดอนุพันธ์ใน TFEX พอเข้ามาศึกษากับตลาดอนุพันธ์ได้สักพัก หนิงก็มาเจอคำว่า Market Maker แล้วคุณ Market Maker เนี่ยคือใครเหรอคะ
Market Maker คือผู้ดูแลสภาพคล่องการซื้อขายครับ โดย Market Maker จะคอยส่งคำสั่งซื้อหรือคำสั่งขายอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาตลาดเปิดทำการ เพื่อให้ผู้ที่ต้องการซื้อขายสามารถจับคู่สัญญาได้นั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มสภาพคล่องให้กับสินค้านั้นๆครับ สินค้าบางประเภทในช่วงเริ่มต้น อาจมีราคาเสนอซื้อที่ต่ำเกินไป ในขณะที่ราคาเสนอขายก็อาจจะสูงมากเกินความเป็นจริงทำให้ไม่เกิดการซื้อขายขึ้น การมี Market Maker จึงเป็นเสมือนผู้ช่วยที่ทำให้ราคาเสนอซื้อเสนอขาย อ้างอิงไปกับมูลค่าที่แท้จริงของสินค้านั้นๆ โดยไม่ได้ทำให้เกิดการบิดเบือนของราคาครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพ Market Maker ก็คล้ายเป็นแม่สื่อที่คอยชักนำให้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวที่อาจจะอยู่ห่างไกลกัน ไม่เคยพบกันได้มารู้จักพบเจอกันนั่นเองครับ
แล้วอย่างนี้ตลาดที่ไม่มี Market Maker จะเป็นอะไรไหมคะ การจับคู่ระหว่างราคาฝั่ง bid แล้วก็ฝั่ง offer จะเกิดไหมคะ
ถ้าในสินค้าที่มีปริมาณการซื้อขายหนาแน่นอยู่แล้ว Market Maker อาจจะไม่ได้มีบทบาทมาก หรือจะไม่มี Market Maker เลยก็ได้นะครับ แต่ในสินค้าที่เพิ่งเริ่มเปิดการซื้อขายในระยะแรก หรือปริมาณการซื้อขายยังมีไม่มากนัก Market Maker จะมีส่วนช่วยให้เกิดการ match หรือการจับคู่กันระหว่างราคา bid และราคา Offer ได้เป็นอย่างมากครับ
โอเค เข้าใจแล้วค่ะคุณ Market Maker แล้วเรามาพบกับคำศัพท์เก๋ๆ เก๋ๆ แบบนี้ได้ใหม่ในรายการ TFEX 101 พบกันทุกสัปดาห์ทาง TFEX Station on YouTube วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย